มาหักหน่อไม้กันค่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่ายังเหลือบ่เนาะค่ะ อุ้ยคุณยายเยอะเลยยาย
เขามัดไว้หน่อมา
ยายถ้ามันยาวไม่ต้องเอายาย
นี่เหรอ
นี่แหละสามหน่อเนี่ย
มันเป็นป้องบ่
เออ
อ๋อถ้ามันยาวมันเป็นป้องใช่ไหม
จ้า โอ้ยมันหน่อยยายเอ้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
สนุกเลยค่ะนี่ยายอุ้ยหน่อใหญ่เลย อุ้ยพี่น้องหน่องามงามค่ะ มา เอ้ หาง่ายคักยายสองหน่อใหญ่ๆนี่
โอ๊ยที่จริงมีด
เออ
เอามาก็ได้นะเอาดีใช่ไหม
เออ เอาแตะป่ายมันเนาะค่ะ อันใดมันยาวแล้ว โอเค โอ้เก็บฝั่งนี้เลยฝั่งข้างยาง เออ มาฝนตกกระทายเด้อมื้อนี่ มันสิบ่ได้เข้าป่าอีก
มันไม่กล้าถือค่ะ
อีป่าเออ อ่ะมาค่ะ ตามมาค่ะ นอแรกแหกมาพี่น้อง ถอยหลังไป
นี่
นี่เลยค่ะ
ขออภัยกับตากล้องหัวซัก
ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้มันสิเกิดลักษณะนี้นะคะ ออกเป็นแถวเลยค่ะ 1 2 3 4 5นะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ สุดยอดเลยค่ะ กด กำลังออกเลยค่ะพี่น้อง ให้เห็นบรรยากาศสดๆไปนำกันเนาะค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นลักษณะแหนงเนาะค่ะพี่น้องที่เขาเกิดแบบ บ่ค่อย อวบปานใดเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะแหนงนะคะ ก็จะแตกต่างกันนะคะกับหน่อ หน่อกะสิอวบๆแต่ถ้าเป็นแหนงกะสิมีลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ บรรยากาศสดๆนะคะ
โอ้ยหัก
ผลงานในมื้อนี้ค่ะ บู๊ย ได้บักหลายเลยจ้า บรรยากาศฝนกะตก เก็บหน่อไม้สดๆ อยู่ในอเมริกาจ้า